สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูถึง วิธีการ ที่จะเป็นคุณหมอจำเป็นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า หมูเราในรุ่นนี้ จะ เลี้ยงยากมาก โดยเฉพาะหมูเป็นหมูไข่นะครับเพื่อนๆ หมูที่ไม่ได้ตอนมานะครับชุดนี้ เป็นรอบแรกที่เราเพิ่งเริ่มได้เลี้ยงกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ ถึงเราจะไม่ใช่หมอ แต่เราก็ต้อง ทำตัวให้ เหมือนกับหมอนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าหมูชุดใหม่นี่ ชุดที่เอามาเลี้ยงนี่ เป็น หมูเพศผู้เป็นหมูไข่ เลี้ยงยาก เพราะว่ามันจะดื้อไง มันดื้อแล้วมันก็ ชอบปีนกันเนี่ย ตัวไหนที่ไม่แข็งแรงนะครับ มันก็จะโดนแกล้งจน สู้แรง ตัวอื่นที่แข็งแรงไม่ไหวใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆ ตัวไหนที่ดูแล้ว ไม่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยสู้แรงเขาไม่ได้ อย่างพวกเนี้ย ยังแข็งแรงดีอยู่ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่ ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเพื่อนๆ เราต้องรีบ คัดออกมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะโดนไอ้พวกที่ แข็งแรงกว่ามันจะ ปีนเอาจนขาเสียไปนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องเลี้ยงไปดูไปนะครับ ส่วน อันนี้ล้าว40 48นะครับเพื่อนๆ47เห็นไหม มันดุมากนะมันชอบแกล้งกัน หมูชุดนี้เป็นตัวผู้นะครับเพื่อนๆ เป็นหมูไข่พวกนี้ไม่ได้ตอนมานะครับเพื่อนๆเลี้ยงยากดุ แล้วก็ชอบปีนชอบแกล้งกัน แล้ว47ฝั่งโน้นผมเพิ่งไปเอาออกมานะครับเพื่อนๆ ดูดิ นี่ขนาดเพิ่ง2 เดือนกว่าๆนะเนี่ย ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางที่จะ จับขายได้นะเนี่ย เพราะปกติก็5 เดือน 5 เดือนกว่าๆเนาะจับได้ แต่ดูดิดื้อ ดูแต่ละตัวดิ ชอบปีนชอบแกล้งกัน ถ้าไม่กัดกันนะเพื่อนๆมันก็จะเนี่ยเอา เหมือนวัวกระทิงอะ เอาหัวขวิดกันลองกำลัง กันเนี่ย แบบนั้นอะ เอาหัว ชนกัน หรือไม่ก็ปีนกันไปโน่นเลย นะครับ เราก็ต้องใส่ใจหน่อยนะเนี่ยหมู ชุดนี้ เนี่ยชอบปีนชอบแกล้งกัน นะครับ เราต้อง แปลงร่างเป็นคุณหมอนะครับเพื่อนๆ คอยดูคอยสังเกต เลี้ยงไปดูแลไป ตัวไหนที่ไม่แข็งแรงก็เอาออกซะ แยกออกไปอย่างตัวเมื่อสักครู่เนี้ย ผมเพิ่งเอาออกไปตัวนั้น เหมือนจะเป็นเอ๋อด้วย โดนพวกแกล้งแต่ดีนะที่เขาร้องผมก็เลยเดินไปดูก็เห็นสภาพก็เลยแยกออกมานะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆตัวที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะ มาจากฝั่งของเพศผู้นี่แหละ ขาเข้าจากหน้าเล้าอะเนาะ อยู่ซ้ายมือคอกที่2นะครับ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเป็นเอ๋อนะครับเพื่อนๆแข้งขานี่ยังไม่แข็งแรงนะเดิน ซ้ายขวา แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแยกเอาไว้ คอกป่วยสักพักก่อนเนาะดูอาการ เดี๋ยวถ้าเกิดดีขึ้นหรือยังไงค่อยเอากลับไปไว้ที่เดิม นะครับ ตัวนี้ก็ นี่เพิ่งแยกออกมานะครับเพื่อนๆตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับเพื่อนๆอยู่ ฝั่ง47ดูสภาพก็ไม่น่าจะ ป่วยอะไรนะ แต่ว่า โดน เพื่อนปีนจน ลุกไม่ได้ตอนผมเข้ามาเอ๊ะทำไมเสียง หมูร้องจังเลย ร้องผิดปกติกว่าตัวอื่นนะ ผมก็เลยเดินเข้ามาดู ก็ปรากฏว่าเป็นสภาพแบบนี้ นี่แสดงว่าโดนพวกเขาแกล้งเอาเนี่ยผมก็เลยเอาออกมาเอาน้ำให้กิน เดี๋ยวให้นอนสักพักแล้วผมก็จะย้ายไปอยู่ ที่ คอกป่วยคอกหมูป่วยเนาะแยกเอาไว้ให้มันฟื้นก่อนแล้วค่อยเอากลับมาคอกเดิมนะครับเพื่อนๆ สำหรับเรื่องราวของคุณหมอจำเป็นนะครับเพื่อนๆก็ ขอจบ วิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกทีนะครับ ก็ขอเฉพาะที่เป็นเรื่องที่ พอจะตอบได้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเรื่องราวที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ